ก่อนจะดูคลิปขอกำลังใจหน่อย กดบวกกดใจมาก่อนนะจ๊ะ
ไข่
สูตรนี้เราเริ่มจากไข่ก้อนเดียวแยกไข่ขาวกับไข่แดง แล้วก็เอาไข่ขาวมาให้เด็กตีแบบนี้นะคะ โดยใช้ ไม้ตีผสมเครื่องปรุงแบบนี้เลย
ไข่ทำไมอ่ะ
จนไข่ฟูขึ้นมานะคะ ไข่ขาวฟู ตีไปนะคะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันกล้ามขึ้นเหมือนกันนะคะ ตีไปให้เด็กตีไปค่ะ
อืม
นี่เราก็จะใส่ไข่แดงให้มันแบบเป็นกลมๆนะคะ ตอนแรกที่ ที่ หนูทำอ่ะมันเป็นแบบไม่กลมเลยมันเป็นแบบ
อือหือ
ยิงยิงยิงอย่างเงี้ย
งี้งี้งี้นี่ก็งี้งี้ แล้วก็ไงต่อคะ
ก็ใส่
อืมเหมือนจะกลม
ก็ใส่ไข่ขาว ทำไมมันตักไม่ขึ้นต้องเอา ช้อน อุ้ย นี่ไง อ้าย
อืม
ก็ วางไว้
อืม เนี่ยเหรอคะ โอ้ไข่ก้อนเมฆเหรอคะ เฮ้ยมันน่ากินจริงนะ โอ้อย่างนี้เหรอคะ อือหือ อือหือ
ก็อีกให้หมดเลยนี่ก็หมดแล้ว
อือหือ อืม
ก็อีกนิดหน่อยแล้วเราก็ต้องเอาที่
แล้วไงต่อ
ปิดปิดกระทะอ่ะ
อ่าฮะ เนี่ยค่ะ
อันไหนอ่ะ เนี่ยนะ อึ๊บ อึ๊บ